หลังจากที่นั่งครุ่นคิดนะคะ ว่า จะทำเมนูร้อนหรือเมนูเย็นดีวันนี้นะคะ สรุปสุดท้ายแล้วก็คือกินเมนูร้อนดีกว่า ด้วยเหตุผลเดียวคือเม็ดกาแฟมันแพงค่ะ แล้วก็ได้มายากแล้วก็น้อยด้วยนะคะ อย่างแรกเลยคือต้องชั่งก่อน
บดมือนะคะ
ค่ะ อันนี้คือลื่นแล้วแสดงว่าหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวลงค่ะปึ๊บ วนซ้ายวนขวาก็ได้ช้าๆค่ะอย่าวู่วามค่ะช้า
อย่าวู่วามค่ะ ครั้งแรกเลย60ใช่ไหมคะแม่
ๆค่ะค่ะ มันเกินไปประเทศไหนแล้วนี่ ไม่เป็นไรค่ะแถมไป
74 แถมไปนะคะ
ค่ะ ถ้า200กว่าแล้วอยู่ตรงกลางค่ะเทน้ำอยู่ตรงกลางอย่างเดียว การเทตรงกลางเพื่อให้ดึงความหวานของกาแฟออกมาให้ได้มากที่สุดจนถึง250เลยค่ะไม่ต้องขยับไปไหน
สรุปคือหนูเทไม่ตรงมาตรฐานของแม่สักอันนึง
ส่งกันบ้านค่ะ สักครึ่งเดียวก็พอค่ะ โอเค
อีกนิดนึงแถมให้อีกนิดนึงรักรัก
มั่นใจนะ
ค่ะ แน่นอน
โอเค
แม่จะได้กินกาแฟดริปร้อนที่
อร่อยที่สุดในโลกฝีมือคนดังด้วย
<laughs> ขอบคุณแม่นะคะที่ปิดแมสไว้
เหตุผลคืออันที่หนึ่งหนูอาจจะเทเร็วไปภาษากาแฟเขาเรียกว่าขมหัวมันต้องค่อยๆเนิบนิดนึง แสดงว่าวันนี้หนูอาจจะอารมณ์เบิกบานไปมั้งเลยทำกาแฟให้ขมได้
ได้ฟังคอมเมนต์จากแม่แล้วก็พอจะรู้อนาคตตัวเองนะแม่เนาะ ว่าไม่น่าจะเปิดคาเฟ่ทันแล้วแหละตอนนี้นะคะ เพราะว่ายังต้องฝึกฝนอีกเยอะ